คนในหมู่บ้านจะรู้ดีเลยว่าอุ้ยหมู่บ้านเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นมาเท่านู้นเท่านี้ คือคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีบ้านในหมู่บ้านใช่ไหมเขาจะเข้าข้างตัวเอง ต้องบอกว่าบางท่านนะครับ เวลาไปคุยแล้วคุณควรถามไปเลยว่า ราคาที่เขาซื้อขายกันล่าสุดเนี่ยซื้อขายกันเดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่และจบไปเท่าไหร่ อันนี้คือราคาจริง เวลาคุณประมูลบ้านมาแล้วเนี่ยแบบผมเนี่ยผมจะมีราคาในใจอยู่ ซึ่ง หลังเนี้ยผมจะบอกให้เลยว่าผมพลาดนิดนึงพลาดตรงที่ว่าพอผมยกประมูลแล้วเนี่ยไม่มีใครตามผมเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ มากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับหลังนี้นะ ใครที่ดูกันตั้งแต่คลิปแรก ๆ เลยจะจำมาได้เลยว่าหลังนี้นี่อาการหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพบ้าน หรือสิ่งของที่ท่านเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยเหลือไว้ในบ้านนะครับ ต้องบอกว่าเวลามาซื้อบ้านเนี่ยนะครับจากบังคับคดีนะต้องเน้นย้ำเลยนะ จากบังคับคดีนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปดูด้านในได้ ดังนั้นดูจากภายนอก เสร็จอุ้ยสวยงาม แต่พอด้านในอาจจะเละเทะก็ได้นะครับ อย่างหลังนี้นะครับด้านในนี่ก็คือพอเจอแล้วเนี่ยสภาพก็คือหนักมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยเหลือกันเป็นแบบหลายกระสอบมากๆเลย เราก็ทำการขนออกไปบางส่วนที่ใช้ได้ก็ให้ช่างเนี่ยเอาไปใช้ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าซื้อบ้านจากบังคับคดี คุณไปดูข้างในไม่ได้ ดูได้แต่หน้าบ้าน บางท่านบอกว่าผมไปดูได้ ไปดูยังไง คุยกับคนที่โดนจะยึดบ้านน่ะ ขอเข้าไปดูในบ้าน คิดว่าคนที่กำลังจะโดนยึดบ้านเนี่ย เขาจะให้คุณเข้าไปไหม ไม่น่าจะให้เข้านะครับ ซึ่งตรงนี้จึงมาเป็นประเด็นตรงที่ว่า เวลาซื้อบ้านจากบังคับคดีเนี่ย คุณควรที่จะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับ เพราะว่าในการเช็คราคาก่อนซื้อเนี่ยจะทำให้คุณรู้เลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยควรที่จะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ และควรประเมินแบบง่ายๆ หรือประเมินแบบ คร่าวๆว่าด้านในเนี่ยนะครับให้ตีเป็นโครงเปล่า โครงเปล่าในที่นี้คือ ให้คุณตีไปเลยว่ากระเบื้องพื้นอาจจะใช้ไม่ได้ ผนังอาจจะต้องทาสีใหม่ทั้งหมด ฝ้าอาจจะต้องทำใหม่ทั้งหมด สุขภัณฑ์อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ถ้าคุณประเมินแบบนี้ไปแล้ว คุณจะรู้เลยว่าบ้านที่คุณจะซื้อเนี่ยควรที่จะซื้อราคาเท่าไหร่ หรือต้นทุนที่คุณจะรีโนเวทด้านในเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ในการรีโนเวทด้านในเนี่ย ในใจของผมนะครับ ผมจะประเมินแบบนี้ก็คือข้างในเป็นโครงเปล่า มันจะเป็นการประเมินที่ เสี่ยงที่สุด แล้วก็อันตรายที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้ขาดทุนละกันนะครับเขาเรียกว่า worst case นะครับ worst case ก็คือไม่ให้คุณเนี่ยไปคาดหวังว่าด้านในจะต้องสวยจะต้องไม่ต้องทำอะไรเลยแบบเนี้ย เจ๊งมาหลายรายแล้วถ้าประเมินด้านในสวยๆนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณประเมินไปแล้วว่าด้านในเป็นโครงเปล่า เวลาคุณจะซื้อบ้าน คุณควรเช็คยังไงนะครับ เช็คราคาก่อนจะไปประมูล ถ้าคุณไปประมูลเสร็จยกแข่งกับเขาราคาไหลไปเรื่อยๆ คุณจะไม่มีเพดานที่คุณจะ แบบเป็น maximum แล้วว่าถ้าเกินราคานี้ฉันจะไม่ยกต่อ คุณก็จะยกไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะครับต้องไม่ใช่จนวันหนึ่งจนไม้สุดท้ายเนี่ยแล้วคุณได้มาเนี่ยมันก็คือการติดดอยหรือได้ราคาที่สูงเกิน over ไปนะครับทีนี้เมื่อคุณประเมินด้านในแล้วข้อที่ 1 คุณเช็คราคายังไง ข้อที่ 1 ก็คือเช็คจากราคาเว็บไซต์ก่อน อย่างหมู่บ้านเนี้ยคุณผู้ชมดูได้เลย คุณรู้เลยว่าหมู่บ้านเนี้ยนะครับเขาขายกันราคาเท่าไหร่ยังไง เปิดเว็บไซต์เปิด Google ดูได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อหมู่บ้าน นามสกุลหมู่บ้าน หมายถึงว่ายกตัวอย่างเช่น ขออนุญาตไม่ใช่หมู่บ้านนี้แล้วกัน เช่น หมู่บ้าน พฤกษาพุทธมณฑลสาย 5 ราคามือ 2 เท่าไหร่นะครับ ให้เช็คในปีปัจจุบันด้วย เช่นปีนี้ 2566 ไม่ใช่คุณไปเช็คเสร็จอุ้ยเห็นเขาขายราคา1.5 ล้าน นะครับ ก็หวังว่าเฮ้ยเขาขาย1.5 ล้านเราประมูลให้ต่ำๆบางทีประมูลต่ำๆคุณอาจจะไม่ได้ของก็ได้นะ ดังนั้นให้คุณเช็คราคาปัจจุบัน นะครับ1.5 ล้านอาจจะเป็นปี 2555 แต่ปัจจุบัน 2563 เอ้ย 2566 โอเค โอ้โห เลยมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ราคามันก็ต้องมีการปรับตัวขึ้น เพราะว่าอสังหาเนี่ยจะแพงขึ้นตามเงินเฟ้อตามค่าแรงนะครับ อสังหาข้อดีของเขาคือ เวลาคุณซื้อแล้วถือยาวๆเนี่ยโอกาสขาดทุนจะน้อย เพราะว่ามันจะแพงตามเงินเฟ้อ ราคาที่ดินนะครับ มันก็จะแพงไปด้วยนะครับ ดังนั้นอันดับแรกเช็คตามเว็บไซต์ก่อนเลยนะครับ เช็คตามเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คุณรู้ราคาแล้วว่าเว็บไซต์เนี่ยเขาประกาศราคาเท่าไหร่ มันยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะ ถ้าคุณทำการบ้านแค่ข้อแรก คุณอาจจะโดนเว็บไซต์หลอกก็ได้ เพราะว่าเวลาประกาศในเว็บอะใครใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่จบหน้างานจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ก็จึงมาสู่ข้อที่ 2 ก็คือ คุณจะต้องออกสำรวจบริเวณหน้างานจริง ออกสำรวจยังไงนะครับ คุณดูจากง่ายๆเลยว่า ป้ายที่แขวนอยู่ตามบ้าน ป้ายที่แขวนอยู่ตามบ้านเนี่ยในหมู่บ้านทุกหลังเลยนะ ให้คุณโทรเช็คราคาก่อน ให้เช็คราคาหนึ่งก็คือเช็คจากป้าย พอโทรไปถามว่าเสร็จป้ายที่แขวนเนี่ยบ้านเนี่ยมันไซส์ขนาดที่คุณจะประมูลหรือเปล่า เช่น หลังนี้ 20 ตารางวา แต่คุณดันไปถามอีกหลังหนึ่งนะครับ เขาอยู่ที่ 17 ตารางวา สมมุติว่า 20 ตารางวา มันก็ต้องราคาแพงกว่า 17 ตารางวาถูกไหม ดังนั้นในส่วนของตรงนี้ให้เทียบพื้นที่ตารางวา เทียบ option ในบ้าน เทียบขนาดบ้านให้เคลียร์ก่อนที่จะทำการ ประมาณราคาว่าเทียบราคากันว่ามันจริงๆอ่ะมันเท่าไหร่นะครับ ข้อที่ 3 อันนี้สำคัญเลย ให้เช็คจากคน คนนี้ผมแบ่งให้เป็น 2 อย่าง คนในหมู่บ้านก่อนเลย คนในหมู่บ้านจะรู้ดีเลยว่าอุ้ยหมู่บ้านเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นมาเท่านู้นเท่านี้ คือคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีบ้านในหมู่บ้านใช่ไหมเขาจะเข้าข้างตัวเอง โอ้ยหมู่บ้านเนี้ยราคาปรับขึ้นหมดแล้ว แต่ก่อนเนี่ยลุงซื้อ1.5 ล้านเอง เดี๋ยวนี้2.5 ล้านแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ คนในหมู่บ้านเขาจะเข้าข้างตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้บ้านเขามีราคาแพง เขาจะไม่บอกหรอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ลุงซื้อมา1.5 ล้านเดี๋ยวนี้เหลือล้านหนึ่งไม่มีใครพูด มีแต่แพงเกินจริงทั้งนั้น แต่ ต้องบอกว่าบางท่าน นะครับเวลาไปคุยแล้วคุณควรถามไปเลยว่าราคาที่เขาซื้อขายกันล่าสุดเนี่ยซื้อขายกันเดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่และจบไปเท่าไหร่อันนี้คือราคาจริงแต่ถ้าราคาบอกปากเปล่าเขาจะบอกบ้านตัวเองแพงๆนะครับเช่นกันเช็คอันที่2คือเช็คจากนายหน้านะครับนายหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยถามเขาเลยว่าหมู่บ้านเนี่ยเขาซื้อขายกันจริงจบจริงเท่าไหร่นายหน้าเนี่ยจะเป็นอยู่2อย่างอ่ะอย่างที่1ก็คือเป็นพวกที่ชอบบอกราคาแพงอันที่2คือเป็นพวกที่ชอบกดราคานะครับ ราคาแพงก็อาจจะบอกไปเลยว่า ต้องบอกก่อนนะเขาจะถามเรากลับว่าคุณสนใจซื้อหรือคุณสนใจจะขายถ้าคุณสนใจซื้อเนี่ยเขาก็จะบอกราคาที่แบบกลางๆถึงแพงหน่อยแล้วค่อยมาต่อราคาให้ลดเยอะๆคนซื้อจะได้อยากได้แต่ถ้าเป็นคนขาย เขาอาจจะบอกราคากลางๆถึงต่ำเพราะว่า คนขายเนี่ยถ้าเป็นนายหน้านะนายหน้าก็อาจจะกดราคาคนขายนิดนึงเพื่อที่จะให้ทรัพย์เนี่ยมันมีราคาที่ต่ำกว่าตลาดหน่อยหรือกลางๆกับตลาดมันจะได้ปล่อยง่ายอะไรประมาณนี้คืออันนี้คือนายหน้าเขาจะทำวิธีประมาณนี้นะครับก็ ใครที่ได้รับข้อมูลจากผมไปเนี่ยผมสรุปคร่าวๆประมาณนี้ละกันซึ่งจะนำมาสู่ว่าเวลาคุณประมูลบ้านมาแล้วเนี่ยแบบผมเนี่ยผมจะมีราคาในใจอยู่ซึ่ง หลังเนี้ยผมจะบอกให้เลยว่าผมพลาดนิดนึงพลาดตรงที่ว่าพอผมยกประมูลแล้วเนี่ยไม่มีใครตามผมเลยนะครับทีนี้พอยกประมูลไม่มีใครตามผมแสดงว่าผมทำการบ้านมาผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเกือบผิด
อาจจะเกือบผิด
ต้องบอกว่าอาจจะเกือบผิดแต่มันก็ยังพอมีแก็ปนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยตอนที่ผมยกเนี่ยครับเป็นไม้แรกแล้วก็ติดมือเลยไม่มีใครยกตามเลยนะครับซึ่งเป็นราคาที่บังคับคดีทำราคามาให้ซึ่งต่ำกว่าตลาดแน่นอนแต่ในการต่ำกว่าตลาดเนี่ยก็คือผมเนี่ยประมาณค่าใช้จ่ายภายในเนี่ยนะครับผิดไปนิดนึงพอมาเจอหน้างานจริงเนี่ยโอ้โหผวาเลยดังนั้นเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นช่าง ผมก็มองว่าแก็บที่ผมจะได้เนี่ยมันหายไปหน่อยนึงแต่ในฐานะที่คุณเป็นมือใหม่หรือเป็นนักลงทุนมือใหม่ พอคุณมาดูด้านในคุณอาจจะไม่ได้กำไรหรือเสมอตัวนะครับดังนั้น ให้คุณประมาณในบ้านเนี่ยให้ตีเป็นโครงเปล่าไปได้เลยนะคุณจะได้ไม่ขาดทุนเยอะแยะนะครับ ดังนั้นหลังนี้ที่ผมทำการประมูลมานะครับอาจจะไม่ได้กำไรอะไรเยอะแยะนะครับโดนค่าโอนมาเป็นชื่อ ของตัวเองเสร็จเวลาจะขายโดนค่าโอนกลับไปโดนภาษีธุรกิจเฉพาะอีกโดนค่าโอนค่าภาษีอีกนะครับแล้วก็ค่ารีโนเวทอีกค่าเสียเวลาอีกนะครับถ้าไปกู้แบงก์มาต้องมีดอกเบี้ยอีกดังนั้นอาจจะไม่ได้กำไรแล้วก็อาจจะขาดทุนเรื่องของการบริหารจัดการไปนะครับต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับอย่างหลังนี้เดิมทีใครจำกันได้นะครับพื้นตรงนี้เนี่ยเขาทรุดต่างจากพื้นระดับเดิมเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพอันเก่าให้ดูคือระดับเดิมตรงนี้ทรุดลงไปประมาณแบบ15 เซนประมาณฝ่ามือผมเลยตรงนี้เทปูนใหม่ละผมทำการ เอาไวเมดนะครับแล้วก็มาทำการเทปูนใหม่ปรับระดับพื้นใหม่และตรงนี้เดี๋ยวผมจะปูกระเบื้องให้ใหม่เลยที่สำคัญคือผมจะทำการแยกจอยด้วยนะครับแยกจอยระหว่างที่เทใหม่ กับที่อยู่ในโครงสร้างซึ่งอยู่ในตัวอาคารซึ่งเขาไม่ทรุด แต่ที่ slope ลงไปอ่ะตั้งแต่มุมที่ slope ลงไปเนี่ยนะครับจะแยกโครงสร้างกันอนาคต เวลามันขยับตัวให้ตัวกระเบื้องจะได้ไม่แตกนะครับเช่นกันกับด้านบนด้านบนก็ทรุดเหมือนกันแต่ผมทำการเทปูนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปรับระดับขึ้นมา อนาคตทรุดลงไปไหมตอบให้เลยว่ามีบ้าง แต่ผมทำการปูกระเบื้องแบบแยกจอยเหมือนกัน ก็คือแยกจอยระหว่างพื้นตรงนี้ นะครับกับพื้นตรงนี้ที่เทใหม่ พื้นตรงนี้จำไว้เลยว่าที่มันออกมาจากตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก 80 เซนไม่เกินเมตรเนี่ยมันมีฐานรากมันมีโครงสร้างอยู่มันมีเสาเข็มอยู่ พื้น terrace ตรงนี้ไม่ทรุดแต่ข้างหน้าออกมาที่เป็นคอนกรีตตรงนี้เนี่ยทรุดอย่างแน่นอน ตรงนี้ผมทำการแยกแล้วนะครับสังเกตไหมว่าประตูบ้านผมเริ่มสวยขึ้นแล้ว เราเอาสีนะครับสีเข้มๆเนี่ยมาตัดเป็นวงกบนะครับแล้วก็เอาสีขาวมาทาแค่2สีตรงนี้ก็อาจจะทำให้บ้านของคุณเนี่ยดูใหม่ไปได้เลยเห็นไหมครับแล้วก็โครงเหล็กหน้าบ้าน ผมใช้โครงเก่าเลยนะแล้วผมก็มาปรับปรุงโดยการทาสีแค่นั้นแหละเน้นทาสีนะครับอันไหนแตกร้าวก็แดบเอานะครับซึ่งโครงตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าท่านเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยนะครับเขาทำออกมาค่อนข้างดีแล้วก็งานก็เรียบร้อยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราแค่มาเก็บสีแต้มสีก็ดูใหม่แล้วบางท่านบอกว่า รื้อใหม่ทำหลังคาใหม่แบบนี้ผมบอกให้เลยว่าขาดทุนอย่างแน่นอนซึ่งหลังคาตัวนี้เดี๋ยวผมจะทาสีให้ใหม่อะไรให้ใหม่ดังนั้น ลูกค้าที่ซื้อไปเหมือนได้ของใหม่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า งานหลังนี้คุณผู้ชมนะค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมทำออกมาให้แบบ คนที่ซื้อไปเนี่ยอยู่แล้วก็ดีด้วยนะครับเยอะยังไงมาดูด้านใน ด้านในตรงนี้คุณผู้ชมผนังทั้งหมดเลยเนี่ยผมทำการทาสีรองพื้นไปหมดเลยสังเกตไหมว่าสีรองพื้นเนี่ยสีมันจะแบบอารมณ์แบบยังไม่เนียนนะครับมันยังเป็นแบบริ้ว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 อันนี้คือสีรองพื้นต้องทาสีรองพื้นก่อน1รอบแล้วก็ทาสีจริงอีก2รอบซึ่งจะทาทั้งผนังทาทั้งฝ้าทาให้ใหม่หมดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายอาจจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยท่านเจ้าของบ้านหลังเก่าเนี่ยเจาะน็อตเนี่ยเต็มไปหมดเลยพุนเป็นรูหมดเลยนะครับเดินปลั๊กไฟเดินสายไฟระยงระยางนะครับรื้อออกหมดนะครับทำให้บ้านเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนตอนซื้อกับโครงการมือหนึ่งเลยนะ ตรงนี้ประตูนะครับประตูเรารื้อออกตอนนี้ช่างเนี่ยเขาทำการเข้าห้องน้ำโดยการใช้บลูชีทกั้นเป็นประตูคร่าวๆไปก่อนประตูเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้ใช้บานใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะผนังตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเราทำการทาใหม่หมดนะ พื้นที่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเสาเสาเราเริ่มทาแล้วเก็บขอบตามระหว่างผนังกับฝ้าที่ตัดขอบกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือกลิ้งสีจริงก็เสร็จแล้วโป๊ขัดเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมเก็บสีจริงเลยตรงนี้ทำให้ใหม่หมดพื้นกระเบื้องเคนิโต้ตรงนี้บอกให้เลยว่ากระเบื้องเขาเนี่ยอยู่ได้เป็น10 ปีทนโครงการนี้ใช้กระเบื้องอย่างดีแต่คราบยาแนวเนี่ยมันดำหมดแล้วเดี๋ยวคราบยาแนวผมจะทำการขูดออกหมดแล้วก็ลงยาแนวใหม่ใช้ยาแนวอย่างดีเกาะติดนานแล้วก็ยาแนวใหม่ได้พื้นเหมือนใหม่เลยนะครับออกมาด้านหลัง ความโชคดีคือหลังเนี้ยเขาต่อเติมห้องครัวให้แล้วคุณผู้ชม ในการต่อเติมห้องครัวผมบอกให้เลยว่าปัจจุบันถ้าจะต่อเติมแบบเนี้ยมูลค่าหลักแสนแน่นอนกว่าจะได้ครัวแบบนี้ ดังนั้นใครซื้อบ้านหลังนี้ได้ครัวใหม่ๆ แต่สภาพนี้มันอาจจะดูเยินๆนะ แต่ผมบอกให้เลยว่าโครงสร้างที่ผมทำการเลาะกระเบื้องออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น top หรือขาเคาน์เตอร์ ผมทำการเลาะกระเบื้องหมดแล้วเดี๋ยวผมจะทำการฉาบใหม่ แล้วก็ใช้กระเบื้องแกรนิโต้นะครับอย่างดีเลยนะ สามารถรับแรงกระแทกแรงกดได้ เอามาปูให้ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ตรงนี้ทำให้ใหม่หมด สภาพนี้คุณจำเอาไว้นะมาดูใกล้ๆได้เลย สภาพแบบนี้คุณจำเอาไว้เลย ซิงค์ล้างจานอันนี้นะครับ ใช้ของเดิมยังดีอยู่นะครับก๊อกเดี๋ยวผมจะทำการขัดให้ แต่ต้องบอกให้เลยว่าซิงค์อันนี้นะสเตนเลสเกรด304 ที่เราให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเมื่อ 3 ปีที่แล้วที่เขายัง ต้องบอกว่ายังไม่ได้อัปเกรดเนาะแต่สภาพยังดีอะไรยังดีแข็งแรงมากๆนะครับ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวทำการขัดให้ใหม่อะไรใหม่ เอี่ยมแน่นอนนะครับ และต้องบอกว่า ซิงค์บางยี่ห้อเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะ มันใช้ได้เฉพาะบางยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อนี้เราให้กับคุณลูกค้าไปเป็นราคาแพ็กเกจ ดังนั้นใครได้ยี่ห้อนี้ไปก็อยู่ได้นาน เพราะสเตนเลสมันเกรด304 นะครับอ่ะ ตรงนี้ปูกระเบื้องใหม่หมด ส่วนผนังนะครับ เป็นไม้เฌอร่านะครับ ยิงซ้อนกันแบบนี้ ตรงนี้ผมไม่ทำการรื้อออก เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาลงเสาเข็มให้อย่างไร แต่ด้วยโครงสร้างผมยังไม่เห็นรอยแตกร้าว ดังนั้นผมไม่อยากไปเพิ่มน้ำหนัก ไม้เฌอร่าพวกนี้ทำเป็นผนังได้ ด้านนอกเราทำการยิงเป็นซ้อนแผ่น แล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไม่สาดเข้ามานะครับ ดังนั้นมันสามารถกันน้ำได้ แต่เราไม่สามารถเอากระเบื้องเนี่ยไปปูได้ มันเป็นการเพิ่มน้ำหนัก เราจะปูเฉพาะระยะเคาน์เตอร์ขึ้นมาประมาณสัก 60 เซนเพื่อที่จะกันน้ำกระเด็นเลอะเทอะนะครับ แล้วกระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องผนังอย่างดี เดี๋ยวปูให้ใหม่หมดเลย ตรงนี้เราทาสีให้ใหม่หมด หน้าต่างเปิดโล่งได้ บางท่านบอกผิดกฎหมาย จริงๆแล้วเนี่ยมันเปิดโล่งแล้วที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินเปล่านะครับ ไม่มีคู่กรณีไม่มีใครร้องเรียน ท่านเจ้าของบ้านหลังเดิมทำอยู่แล้วก็ใช้ต่อไป ลมนี่ flow ดีมาก เอาถามตากล้องลมดีไหมคะ
ดีค่ะ
ลมแรงเนาะ
เย็น
เย็นเลย อันนี้พูดตรงๆ ลมนี่ flow จัดๆเลยเพราะว่าไม่มีบ้านด้านหลังติดกับใครนะครับอ่ะโอเค ในส่วนของพื้นปูให้ใหม่หมด ในส่วนของประตูใครจำกันได้บ้างประตูนี้ เชื้อราเต็มไปหมดเลย ถ้าเห็นคลิปแรกๆนะ ผมมาถ่ายนะ โอ้โห ผมจะไม่กล้าจับเลยนะครับ ตอนนี้ทาสีรองพื้นแล้วนะครับไม่ใช่ทาสีรองพื้น ขัดเชื้อราออกทำความสะอาด ทารองพื้นแล้วก็ทาสีจริงแล้ว เหมือนได้ประตูใหม่เลยคุณผู้ชมดูสิ เห็นไหมเนียนเลยนะครับ ค่อยๆขยับไปทีละนิดคุณผู้ชม ต้องบอกว่า พื้นด้านนอก หรือกระเบื้องใหม่หมดให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นหรือกระเบื้องเคาน์เตอร์รื้อให้ใหม่หมดเลยคุณผู้ชม แล้วก็ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวโชว์ปีนนิดนึง โชว์ปีนอึ๊บอ่ะมาแต่กล้องขอกล้องหน่อย เดี๋ยวจะส่งให้กับท่านผู้ชมได้ดูว่านี่ด้านนอกนี่อันนี้คือห้องครัวของผมนะ เห็นไหมด้านนอกคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ออกมาเป็นทุ่ง ที่ดินไม่ติดกับใครแล้วต้องบอกว่านี่ก่อนจะถึงคุ้งน้ำตรงนี้มันเป็นดินนะ ดังนั้นโอกาสที่จะทรุดตัวเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วโครงการนี้ก็ต้องบอกว่าดีมากอากาศถ่ายเทดีมากนะครับ ใครได้หลังนี้ไปค่อนข้างโอเคเลย work อยู่นะครับอ่ะขอบคุณครับ แล้วก็ ตรงนี้คุณผู้ชมนะครับที่ถ่ายกันแบบนี้ก็คือสดๆเลยนะด้านบนนะครับใช้ฝ้าตัวเดิมทาสีให้ใหม่เก็บให้ใหม่แล้วเดี๋ยวจะใส่ดาวไลท์ให้นะครับด้านนอกตรงนี้มีเคาน์เตอร์ให้อีกจุดหนึ่งนะแล้วก็มีจุดไอ้นี่ด้วยวางไอ้นี่วางปั๊มน้ำวางแท้งน้ำให้ด้วยนะครับห้องครัวหลังบ้านหลังนี้เป็นห้องครัว2 step นะครับห้องครัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็อากาศถ่ายเทดีนะโอเคซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมบอกอะผมรู้สึกว่าผมเสียค่า renovate อะไปเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมเขาต่อเติมให้แล้วหลังบ้านถามว่าผมจะทำการทุบทิ้งก็เสียดายดังนั้นเพิ่มเงินไปหน่อยเพิ่มเงินให้ลูกค้าที่จะซื้อไปหน่อยใส่เข้าไปเลยนะครับถือว่าตรงนี้เป็นของแถมให้แต่ราคาที่ผมจะขายเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าอาจจะต้อง ปรับขึ้นนิดนึงปรับขึ้นประมาณสักไม่กี่หมื่นหรอกเพราะว่าตรงนี้คิดราคาต้นทุนให้แล้วกันนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรามี option ที่ดีกว่าบ้านอื่นๆที่ขายในโครงการเดียวกันเนี่ยเช่นบ้านอื่นเนี่ยเขาไม่มีหลังคาหน้าบ้านเขาไม่มีครัวหลังบ้านแต่เรามีทั้งหลังคาทั้งครัวให้คนที่ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วและเราขายในราคาที่เท่ากับคนอื่นคือไม่ได้ไปตัดราคาเขานะแต่แค่ option เราดีกว่าในฐานะถ้าผมเป็นลูกค้าผมมาดูบ้านผมก็ควรที่จะเป็นไงพิจารณาเนาะว่าเฮ้ยหลังนี้ราคาเท่ากันแต่ option ครบหมดเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยแถมกู้แบงค์ได้ราคามากกว่าอีกเพราะว่าแบงค์เขาจะประเมินจากสิ่งปลูกสร้างที่ทำการต่อเติมรวมไปในราคาประเมินด้วยดังนั้นคุณก็จะได้เงินทอนมากกว่าหลังอื่นๆที่ไม่มี option หน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ เอาเป็นว่าในฐานะเป็น คนที่ลงทุนเราก็ต้องมองเผื่อว่าเอาใจเรามาเป็นคนซื้อด้วยถ้าเราเป็นคนซื้อเราอยากจะได้แบบไหนเปรียบเทียบกันในโครงการเขาเรียกว่าทำ SWOT SWOT ก็คือจุดแข็งจุดอ่อนนะครับโอกาสและอุปสรรคอะไรประมาณนี้พอทำ SWOT เสร็จนะครับโอ้โหพูดเป็นธุรกิจไปเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ DNA ด้วยนะบางทีเนี่ยรู้สึกใครที่เป็นนักธุรกิจจริงอะรู้สึกได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมาให้สอนกันหรอกอันนี้ผมเข้าใจเลยซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ไม่เคยเอาตำรา business เนี่ยมากางเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ใน DNA คุณผู้ชมดังนั้นมันรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าควรที่จะทำอะไรนะครับก็อารมณ์เป็นพ่อค้าก็ควรที่จะรู้ คู่แข่งนะครับควรที่จะเอาใจเราไปเป็นลูกค้าบ้างนะอ่ะโอเคพูดไปก็จะเป็นการฝอย <laughs> นะครับขึ้นมาดูด้านบนหน่อย ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมบอกนิดนึงว่าเราทำการเก็บสีไปแล้วนะครับเป็นรองพื้นสีมันอาจจะดูแบบเลอะเทอะเปื้อนแต่ว่าไม่เป็นไร ตอนจบสวยแน่นอนนะครับช่างจะกิ้งสียังไงก็แล้วแต่นะครับสีตามแนวตามตรงนี้มันอาจจะเป็นการเก็บรอยร้าวนะมันก็ต้องเก็บเป็นปื้นไปก่อนคล้ายๆกับคุณเห็นไหมห้างใหญ่ๆหรือตึกใหญ่ๆเวลาเขาเก็บรอยร้าวเนี่ยเขาก็จะทำการแดบเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตรงนี้เก็บรอยร้าวเก็บสีโป๊แล้วเดี๋ยวเราทาสีจริงแล้วสีมันจะเนียนทั้งผนังเองนะครับโอเค ขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยสบายแล้วก็โล่งก็คือมันมีความต่างอ่ะเอาห้องใหญ่ก่อนเลย ห้องใหญ่อ่ะเชิญเลยครับห้องใหญ่ใครจำมาได้นี่ เตียงนอนตรงนี้หายไปแล้วนะครับเดิมทีมีเตียงนอนใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมนะแล้วก็ต้องบอกว่ากว่าจะขนออกไปนี่ยากมากตรงนี้มีกรงนกด้วยมีกรงนกมีขี้นกเต็มไปหมดตอนนี้ clearing ออกหมดแล้วนะครับผนังเราเริ่มเก็บงานเก็บสีแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับประตูตรงนี้ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยข้างบนเปลี่ยนประตูห้องนอนให้ใหม่หมด3บานนะครับจริงๆก็ไม่อยากเปลี่ยนหรอกแต่ดูไปดูมาอ๋อเปลี่ยนให้ลูกค้าดีกว่านะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วประเมินแล้วนะครับคำนวณแล้วเหลือแก็บหน่อยหนึ่งขายออกง่ายให้คนที่มาซื้อแล้ว happy จบมาดูห้องนอนนี้ใครจะมาได้ห้องนอนนี้นี่ใครจำเจ้านี้ได้บ้าง เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทั้งบานเลยไม่ต้องมาอะไรมากมายแล้วก็ที่นอนฟูกพวกนี้ใหญ่ๆเดิมทีจำได้ไหมขนออกหมดแล้วนะครับ clearing นี่เก็บสีด้านบนแล้วนะ ผนังนี่เนียนหมดแล้วฝ้าเดี๋ยวเราจะเอาดาวไลท์มาใส่เดี๋ยวเราจะเก็บรอยโป๊ตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นดาวไลท์ LED ประหยัดไฟด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเก็บให้ใหม่หมดห้องนอนนี้ ใครจะมาได้เสื้อผ้านี่เต็มพื้นไปหมดเลยทางเดินนี่แทบไม่มีเคลียร์ออกหมดแล้วผนังนะครับทาสีให้ใหม่หมดนะครับเป็นสีขาวเนียนกิ๊บนะครับฝ้าเก็บรอยแตกเก็บรอยโป๊นะครับเดี๋ยวจะใส่ดาวไลท์ LED ให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือการประเมินต้นทุนของหน้างานที่เราเนี่ย จะต้องคิดเสมอว่าก่อนที่เราไปประมูลในเมื่อในบ้านเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้หรอกคนที่จะโดนยึดบ้านเขาไม่อยากให้เราเข้าหรอกนะครับเราประมูลข้างในเนี่ยนะครับเวลาเราจะประมูลเนี่ยข้างในเราตีเป็นศูนย์ไปเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยคุณจะได้รู้ราคาต้นทุนที่แท้จริงใครที่จะยกแข่งกับคุณเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ได้ทำการบ้านมาอย่างดีเนี่ยแล้วเขาสู้กับคุณไปสมมุติว่าหลังเนี่ยคุณมี budget ในใจว่าถ้ายกเนี่ยไม่เกินสมมุตินะไม่เกิน1.5 ล้าน แต่ถ้าอีกคนนึงยกเกิน1.5 ล้านแล้วเนี่ยคุณก็อย่าไปสู้กับเขาแสดงว่าการบ้านที่คุณทำมาเนี่ยคุณทำมาดีแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำการบ้านก็ได้นะครับให้เขาไปเถอะคือเขาเอาไปก็เป็นภาระอยู่ดีนะครับดังนั้นการที่ทำการบ้านเป็นส่วนที่ดีไม่ได้ดีกว่าประมูลมาแล้วติดดอยติดมือขายไม่ออกนะครับไม่ได้อย่าไปเสียดายนะครับมีประมูลกันทุกเดือนนะใครอยากได้รับความรู้ดีๆแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เสียเงินนะครับดู รายการบ้านร้างสร้างรายได้ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 7 นาฬิกาแล้วก็ใครดูคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยอันนี้ขอบคุณมากๆขอแค่นี้พอหรือถ้าใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาคอมเมนต์ขอบคุณก็ได้คอมเมนต์ คำถามมาก็ได้คอมเมนต์เยอะๆคลิปนี้จะได้มีคนดูเยอะๆนะครับฝากด้วยลูกค้าท่านใดอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิม add ไลน์ได้เลยแล้วก็ค่าไปสำรวจหน้างานเริ่มต้นแค่ 2,000 บาทใครที่จะประมูลบ้านนะครับให้เราไปสำรวจก่อนประมูลก็ได้นะครับถ้าไปประมูลแล้วเข้าบ้านไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องไปสำรวจ แต่ถ้าคุณจะซื้อทรัพย์จากธนาคาร เช่นทรัพย์ NPA นะครับ ธนาคารเนี่ยเขาสามารถให้คุณไปสำรวจบ้านก่อนที่คุณจะซื้อได้ ให้เราไปช่วยประเมินก่อนที่คุณเข้าไปซื้อแบบนี้ต้นทุนคุณจะได้ไม่บานปลายนะครับ อันนี้ก็ยินดีบริการและงานต่อเติมบ้านก็ยินดีเช่นกันทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ